ສະບາຍດີ สบายดี สวัสดีค่ะ มาเจอไอโบพอดีเลย ตอนนี้ Kru orla มาอยู่นำบ่าวโบเนาะหรือว่าไอโบเนาะยูทูบเบอร์ทางฝั่งลาวแล้ว นี่ออกมาอยู่นี่แต่ออกบ่ฮู้ว่าจุดนี้แม่นอยู่ไส แล้วอยากให้ไอโบแนะนำแล้วก็อยากให้ไอโบ บอก Kru orla แด่ว่าอยู่นี่มันอยู่ไสเนาะ ไอโบอยู่ไสนี่เฮาอยู่ไสนี่คือแบบ
ก็ เดี๋ยวกันนะแรกก่อนเนี้ยทักทาย FC ของ
แม่นแม่นแม่น
Kru orla ก่อนนะสบายดี FC Kru orla นั่นแหละกันหลายคนที่เขามารับชมคลิป Kru orla นะตื่นเต้นไรหมดนี่ ตื่นเต้นนะฮะเดี๋ยวพอผู้สาว กับปกติแล้วนะฮะถามว่าเมืองไทยเนี่ยต้องถามคนไทยเนี่ย แต่ด้วยความที่ตัวเองมาเห็นแล้วก็เป็นข้อมูลที่บ่ชัดเจนฝาก FC คอมเมนต์ ข้อมูลและก็รายละเอียดให้ Kru orla เด้อนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าได้พบกับ Kru orla เนี่ยน้องออเนาะเขาอยากถามน้องออนะ
โดย แม่นแม่น
ตอนนี้เขาอยู่อีกย่านความเจริญของเมืองไทย
อ๋อ
อีกหนึ่งจุดนะ จุดนี้คือแยกอโศก
ย่านอโศก
แยกอโศกเลยตอนนี้
แยกอโศก
ถ้าเป็น BTS ก็จะเป็นสถานีอโศก แต่ถ้าเกิดเป็น MRT ก็จะเป็นสถานีสุขุมวิทนะฮะด้านล่างก็จะเป็น ชั้นใต้ดินนะ
ชั้นใต้ดิน
ชั้นใต้ดินที่มีรถมุดดินนะ
มีชั้นใต้ดิน
มี
แท้บ่
โอ้ แท้ว่าแท้ต้องไปเห็นกับตาเนี่ย
อยากไป
อย่าให้คนอื่นตัวใด น้องออเบิ้งเนี่ย
โดย
รถหลายบอ
สุดยอดเลยแบบ
รถหลายบอ
มาอยู่นี่แบบบ่ฮู้ว่าจะไปบ่อนใดคือแบบเมืองไทยคือแบบโอ้เจริญถึงแบบ เราบ่เคยเห็นอะไร
เอาสิ
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มายืนอยู่จุดนี้แล้วมาเห็นความเจริญแท้เคยมากรุงเทพแต่แบบ
โอ้โหครั้งแรก
ผ่านไปแต่บ่ฮู้ว่าทางเขตนอกบ่ได้ยินเขาว่าเป็น ทางไปกรุงเทพหั้นนะประมาณนั้นแล้ว บ่อนนี้เป็นครั้งทำอิฐที่ได้มาแล้วก็แบบมาเห็นความเจริญของเมืองไทยหั้นนะก็เลยแบบบ่ฮู้ว่าจะอธิบายให้พี่น้องเนาะ ทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยที่ติดตามช่องของน้อง ว่า บ่อนนี้มันเฮาอยู่ไสเลยอยากให้ไอโบอธิบาย
อ๋อ
ทั้งน้องแล้วก็ทั้งบ้านฟังว่าเฮายืนอยู่วันนี้มันอยู่ไสอะนะ
ก็จุดนี้ที่เขายืนก็จะเป็นที่อู่ท่าของคนไทยก็จะเป็นอโศกนะแยกอโศกนะจะเป็นแยกที่เป็นถนน ถนนสุขุมวิทนะฝั่งที่เรายืนที่ฝั่งเนี้ยสุขุมวิท ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนรัชดา ที่เรามุ่งหน้ามาจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เลย
ถนน
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ถนนรัชดาที่มุ่งหน้ามาจาก ฝั่งนี้ ครูตามมาฝั่งนี้เลยครู นี่ฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนรัชดานะที่มาจากนู่นแหละพระราม3หรือว่าถนนพระราม4ที่ตัดกันแล้วจะผ่านตรง ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะ ฝั่งนี้จะเป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วจะมีสวน ตรงนั้นจะเป็นสวน เบญจกิติ เป็นป่าใจกลางกรุงเทพ
อ๋อ
ถ้าครัวเข้าไปเนี่ยครัวเสียวอุ้ยเข้าไปในป่าเลยเนี่ย
ก็นั่นไป <laughs> ถนนสุขุมวิทมันอ่ะเขาอ่านอย่างอ๋อ
แม่นี่คือถนนสุขุมวิทนะ ถนนสุขุมวิทที่จากกรุงเทพไปนู่นแหละภาคตะวันออกของประเทศไทย
อืม
ภาคตะวันออกคือจังหวัดชลบุรี แล้วก็จะเป็นฉะเชิงเทรานะภาคตะวันออกไหมแล้วก็ชลบุรีจันทบุรีระยอง ตราดจะมีหันลิ้นหน่อยหนึ่งตราด
อ๋อ
ชายแดนที่ครับประเทศเพื่อนบ้าน
ไอโบยังเป็นคนลาวอยู่บ่
เป็นคนลาว
คือสุดยอดอ่ะ
จะเกิดกี่ชาติกี่ชาติก็ยังเป็นบาวโบคนเดิม
<laughs> คือแบบหูรายละเอียดจิ๊บเลย
จริงแล้ว เนี่ยรายละเอียดที่เขาหมู่เนี่ยคือ FC เพิ่นบอกเขาเด้
อื
เพิ่นบอกเขาเด้จริงแล้วบ่ฮู้ดอกเพราะว่า
ม
FC คนไทย
ฮันแหละฮันแหละยังว่าน้องมาเมืองไทยนี่น้องบ่ย่านเลยว่าเออเฮาจะแบบลง เฮาฮู้อยู่แล้วว่าถ้าเฮามาคนเดียวเฮาลงแต่ว่า ไปแล้วแบบเฮาบ่ฮู้แล้วเฮาถามคนเฮาถามพี่น้องชาวไทยเขานะเขาบอก คือมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็คือกันบ่ฮู้วันใดก็ถามเขาเจ้าไป เขาเจ้าก็บอกแนะนำไป
จริงแล้วครัวมากรุงเทพนี่ ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
สอง ครั้งที่สาม
สถานที่ที่ครูอยากไปหลายที่สุดคือหม่องใดจุดใดของประเทศไทยที่มีความเจริญ ที่คิดว่าอยากไปแห้ง
อ่า คือ เคยไปมาแล้วเนาะแต่ว่าอยากไปที่สุดคือไปกับไหว้ พระแก้ว แล้วก็
อ๋อ
ไปสนามหลวง
โอ้ยตื่นเต้น
แล้วก็ แม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อ
คือสุดๆเลยแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็วัดอรุณคือแบบเห็นอยู่ในทีวีนาย คือแบบโอ้ยงามแฮงเขาเคยเบิ่งแต่อยู่ในทีวีแล้วอยากไปเห็น
แล้วทะเลบ่อยากไปบ่
แล้วก็อย่าฟ้าเทือทะเล
<laughs>
<laughs> ทะเลก็อยากไป คือ โดยส่วนตัวแล้วถ้าว่าไปนี่คือจะ มุ่งเน้นเรื่องวัดก่อน
อ๋อ
แล้วอันอื่นนี่อันดับรอง แล้วก็ แถวๆนี่คือได้ยินเขาบอกนะว่าเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็อีหยัง ยังมีอีกอยู่ติดกับเซ็นทรัลเวิลด์
ประตูน้ำบ่แพลทินัมประตูน้ำบ่ คือหยังนะ
ห้างอีหยังวะ
เซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็
ห้างบิ๊กซีราชดำริ
เมื่อวานนี้ไป เซ็นทรัลเวิลด์แล้วมีอีกห้างหนึ่ง พา
ห้างอย่างเนาะ
กรุงศรี อย่างอ๋อสยามพารากอน
สยามพารากอน
<laughs>
สยามพารากอนก็จะอยู่ ตรงปทุมวัน
แล้วก็ โอ้ยไล่บ่หมดอ่ะ
MBK
คือแบบเฮาเคยเบิ่งสื่อไทยอะนะเบิ่งทีวีของ เมืองไทยเนาะทางประเทศไทยอะนะเฮาเห็นหลายๆบ่อนแล้วเฮาก็อยากไป ถ้าว่าไปได้อะนะไปอยากไปให้ ทั่วถึงเลย ความมักแล้วก็อยากไปทะเลเคยไปแล้วทะเลคือเคยไปทะเล จอมเทียนแถวจอมเทียนไปแมนแต่ว่าตอนนั้นไปแบบกับ
พัทยา
กรุ๊ปทัวร์แบบอาจจะบ่ทั่วถึงอะนะ
ตอนนี้ฟังทั่วเว้าก็ถือว่าเอ้ยเห็นภาพ
แม่นอยากไปอีกเพราะว่าเขาไปตอนนั้นก็แบบเวลามันเร่งรีบเนาะไปนำกรุ๊ปทัวร์ประมาณนั้นนะไอ้
โอ้
สุดยอดด้วยความเจริญของเมืองไทยอ้าย
นะ
อยู่แล้วไม่อยาก <laughs> ไม่อยากกลับบ้านเทือ
อยู่บ่อยากกลับบ้าน
ยังไม่อยากกลับบ้านเทือแบบอยากอยู่นี่หั้นนะ
อ่า
อยากไปเที่ยวอยากไปเบิ่งถ้าว่าอยู่ได้ก็
ก็ ก็หาแฟนคนไทยเด้อ หาแฟนคนไทยเด้อ
<laughs> หาแฟนคนไทยวะโอ้เขาบ่เบิ่งน้องต
เอาอยู่ที่ว่าเฮาสิฝากใจให้เพิ่นบ่แค่นั้นแหละคนไทยเป็นคนใจดีเด้
ิ อันนี้ยอมรับแต่ว่ายังบ่เคยเจอจักเทื่อ ยัง
เอ้า อยากเห็นอีหยังอีก
คิดบ่ออกแล้วตอนนี้มีแต่อยากให้อายเว้าแล้วน้อง อยากให้อายเว้าบ่อนที่อายเคยไปอยู่เมืองไทยบ่อนใดที่แบบ ที่จะชวนให้น้องอยากไปหั้นนะอยากให้อายอธิบายอยากให้อาย
ก็
บอกสถานที่
แต่ก่อนมื้อนี้เฮาสิไปเนาะ
หน่วย
พาครูอ้อนะหรือว่าน้องอ้อเบิ่งจุดจุดนี้ก่อนนะจุดที่เป็นหลายๆคนมาถ่ายคลิปหรือว่าหลายๆคนที่มารีวิวจุดนี้แยกอโศกเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่ เก็บคลิปนี้ไปให้พี่น้องทางบ้านเบิ่งนำเด้อ
อ๋อ อันนั้นน่ะพี่น้องทางฝั่งลาวนี่ติดตามมึงเขาโทรมาตลอดว่ะ
โอ้
แล้วก็เห็นอยู่เฟซอยู่อย่างเขาล่ะ มื้อหน้าพามาเที่ยวเด้อขนาดไปเชียงใหม่เขายังบอก
เกินเด้ เกินเด้
แท้อันนี้เรื่องจริงไหนบ่ได้เฟกบ่ได้
จะ
ดัดจริตคือ <laughs> เขาบอก
โอ
ถ้า
้
มีคนมาแบบ มันมีคำนี้เนาะแต่เฮาบ่ได้เป็นคนนั่นหั้นนะเฮาเว้าความจริงคือแบบ ทั้งเพื่อนที่แบบเป็นรุ่นเอื้อยรุ่นอ้ายรุ่นพ่อรุ่นแม่คือพ่อแม่ก็ยังเบิ่งทุกมื้อนี้พ่อแม่เบิ่งอยู่บางครั้งเขายังแชร์คลิปที่ว่าเฮาโพสต์นะพ่อแม่ น้าๆเขาอยู่บ้านทั้งบ้านก็แชร์แล้วก็คนอื่นๆที่แบบหูจักเฮาแล้วเขาเบิ่งแล้วเขาเห็นแล้วบางคนก็แชทมาโทรมาบอกว่ามื้อหน้าพามาเที่ยวเมืองไทยเด้อหั้นนะ
โอ้
เรื่องจริงไงบ่เชื่อไปถามเดี๋ยวเบิ่งอยู่ข้อความก็ได้สิให้เบิ่ง
ปลื้มใจเด้ ปลื้มใจไทยคนไทยเด้
บ่สั่นกะครูดอยกับบ่โทรมาสัมภาษณ์ที่ว่าเป็นดราม่าสุดแล้วนะ <laughs> ไอเห็นบ่
เห็นเห็นเห็น
อันนั้นแหละอันนี้เรื่องจริงบ่ได้เว้า บ่ได้ตัว
ไป มาฟังนี่เฮา
โอเค ไป นี่พี่น้องเบิ่งความเจริญของเมืองไทย เดี๋ยวให้ พี่น้องเพื่อนๆเนาะอยู่ทางบ้านบ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยเบิ่งนำกันเนาะ ถ้าว่าผู้ใดเคยได้มาเนาะได้มาเที่ยวอยู่จุดนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกครูออเด้เนาะ ถ้าว่าครูออเว้าอันใดผิดพลาดเนาะ ก็อย่าลืม คอมเมนต์เนาะบอกครูออเดบางเทื่อเนาะเฮาเว้าก็อาจจะบ่ถูกหู ก็ต้องขอโทษขออภัยนำ
แยกอโศกนะ
คือแบบมาเห็นเมืองเขาแบบเจริญหูเจริญตาคือแบบมันตื่นเต้นนะพี่น้องเขาบ่เคยมายืนอยู่จุดนี้จักเทื่อนะแล้วพอดีบังเอิญก็มาเจอกับไอโบเนาะ คือ ไอโบนี่ก็เป็นผู้หนึงที่แบบ ครูอ๋อเห็นเทื่อนึงเนาะ ได้มานำ เอื้อยเนาะเอื้อยใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นพาครูอ๋อมาเที่ยวเนาะหลายๆบ่อนแล้วก็พอดีพาแนะนำให้ฮู้จักไอโบครูอ๋อก็รู้สึกดีใจที่มาจวบไอโบเนาะแบบไอโบนะเราเป็นคนแบบนิสัยดีเนาะคือแบบ friendly แล้วก็ แนะนำให้ครูอ๋อฮู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่เมืองไทย สถานที่ท่องเที่ยวอีหยังต่างๆอะนะพี่น้อง คือ ครูอ๋อก็รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจในความมีน้ำใจของไอโบ แล้วก็ของพี่น้องชาวไทยเนาะโดยเฉพาะก็ เอื้อยเนาะเอื้อยฮักหรือว่า ผู้ใหญ่ใจดี ทางฝั่งไทยเนาะที่พาครูออมาเที่ยวหั้นนะ นี่เบิ่งไอโบ
ว่า
มีหยังฝาก FC บ่
ก็ฝาก FC นะครับกับที่ว่า F เดี๋ยว
ฝากพี่น้องบ้านเฮาทั้งฝั่งลาวและก็ฝั่งไทย
FC ผู้ออกเนาะ แต่ที่ว่าทักทาย FC คู่ออนะครับพี่น้องฟังลาวแล้วก็พี่น้องฟังไทยนำเด้อนะครับวันนี้ก็ถือว่า ดีใจเนาะที่ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของน้องอ้อเนาะแต่มาเห็นความเจริญของเมืองไทยแบบเต็มตานะแบบเห็นด้วยตาตัวเองบ่ได้เห็นทางผ่านจอสื่อทีวีนะก็ถือว่าฝาก เขามาเบิ่งได้หลายเนาะมาเบิ่งได้หลายมาเห็นความเจริญของเมืองไทยแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปให้โลกได้รู้ว่าโอ้โหประเทศไทย
แม่น
อลังการประเทศไทยเจริญนะฮะก็
แม่น
สำหรับพี่น้องบ้านเฮาเนาะบาบูเองก็เชื่อว่า คนลาวเฮาเป็นคนที่น่ารักนะเป็นคนที่น่าฮักทุกๆคนเลยนะครับก็ที่ว่า
แม่น แม่น
ถ้าฮักกันก็ต้องให้กำลังใจกันเนาะฝากเบิ่งคลิปได้หลายนะฮะส่วนกลุ่มคนที่หวังดีก็ที่ว่า
แม่น
เฮ็ดอีหยังก็ที่ว่าบอกอีหยังก็นึกถึงบุคคลอื่นนำแน่เนาะที่เพิ่นคิดดีทำดีนะฝากไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน
โดย ซัน เขาจะไปทางใดต่อแล้วก็ฝากเนาะฝากติดตาม
เดี๋ยวฝากที่ตามคลิปต่อไปวันนี้บาบูสิพาคู่ออหรือว่าน้องออไปที่สวนป่าใจกลางกรุงเทพนั่นนะคือสวนเบญจกิติเนาะพี่น้องเนาะเป็นป่าที่บอกเลยว่าใหญ่เลยเป็นป่าที่สมบูรณ์ขนาดเลยนะและก็จะมีความอลังการเนี่ยรอบๆไปเลยตึกที่สูงใหญ่แล้วก็ตึกที่มีรูปทรงแปลกตาเนาะพี่น้องเนาะบ่พลาดคลิปหน้าเด้อพี่น้องสิพาน้องออไปให้ได้
แล้วก็หลายๆบอนตืมเนาะที่เฮาสิไปเนาะฝากพี่น้อง FC อย่าลืมกดติดตามเนาะให้กำลังใจครูออเด แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ทักทาย มาพูดคุยด้วย <laughs> เว้าลาวปนไทยหลาย ມື້ໜຶ່ງເຂົາຈະວ່າ โอ้ย อยากมาอยู่ไทยบ่
<laughs>
ເອົາ ແມ່ນ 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 ເນາະ ກໍຕ້ອງຈົບຄລິບພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ໂອເຄ ສຳລັບຄລິບນີ້ ອໍຕ້ອງກ່າວຄຳວ່າສະບายดี บ๊ายบาย
สบายดี บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปแล้ว
บ๊ายบาย
ເປັນໃດຄູອໍ ຫຼາຍ ຄົນຫຼາຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ຄົນຫຼາຍບໍ່? ມີແຕ່ຕ່າງຊາດເດ້.
ແມ່ນ.
เอานะ ถ่ายนะ ถ่ายนะ มีคนรออยู่นะ
ค่ะ ค่ะ.